สวนเสือตระการนะคะ บรรยากาศในสวนเสือจ้าต้นมะเดื่อไทยมะเดื่อนะคะมะเดื่อสุก ตอนนี้กำลังนอนสบายอยู่เลยนี่
Se på det
พากันสวัสดีครับเสือพะนะ
Hei, hei. Se, hallo. Hei, hei.
เสือโคร่งเสือโคร่ง พ่อบอกว่าระวังมันเหี่ยวใส่พะนะ ถ้ามันหันก้นใส่นี่ต้องระวังเลยจ้ะเพราะว่ามันสิเหี่ยวออกมาใส่เฮาได้ตัวใหญ่มาก สวัสดีค่ะคุณแม่ขาคุณแม่ขาชาแนลมื้อนี้มนุษย์พามานี่เลยสวนเสือตระการนะอยู่บ่ไกลจาก Ubon อยู่บ่ไกลจากโขงเจียมนะคะนี่ค่าเข้าพวกเฮาทั้งเบิด4คน120 บาทมามือธรรมดาก็จะเงียบๆแบบนี้ละจ้ะเพิ่นว่า มีแต่พวกเฮาเลย สวนเสือนะคะก็จะมีนกมีหยังให้เบิ่งเนาะ นี่จ้ะ สวนเสือสวนเสือเด้อ tiger tiger yeah, but we can walk. บรรยากาศภายในสวนเสือจ้าเพิ่นก็จะปล่อยนกยูงย่างแบบนี้ อันนี้ลิงน้อย Monkey monkey โอ้ย there your friend ลิง บรรยากาศภายในสวนเสือจ้าอยู่บ่ไกลจากโขงเจียม โอ้ย your friend ลิง อย่าไปใกล้มันนะลูกนะ อีกแฮนอินน่ะซัน
Forsiktig, ikke
Ikke skamme de. ตามมนุษย์มาจ้าพาเด็กน้อยมาเที่ยวสวนเสือตระการนะคะนี่อันนี้สิพามาเบิงอัน นกกระจอกเทศนะคะ เสียนะ แม่นกกระจอกเทศ บรรยากาศในสวนสัตว์จ้าอันนี้อย่างนี้ลิง ลิงนะคะเดี๋ยวจะพาไปเบิงเสือ เห็นก้นลิงมันนะ เสียนะ
Babian som har
ยุงก็จะหลายจังนิดนึงจ้ะ
Er ikke det sånn der på den der filmen?
Hei, du. Hei.
Han der som hadde rød rumpe.
Hei.
Hei!
Jeg kommer.
มาฮอดแล้วนี่ สวนเสือนะคะ
Se kanin!
โอ้ยอันนี้เป็นกระต่ายน้อย กระต่ายนะลูก
Se så
อย่าไปไก่ก้นมันเด้อมันสิเหี่ยวใส่
Samantha,
ซีดาชีก็
se der, se der, se der. Hæ?
ฮอดแล้วเสือตัวบักใหญ่เลยจ้ะ
Ikke!
Du går inn i huset sitt, ser du. Der ligger det en også, ser du.
Det er en babytiger.
Nei, det er ingen babytiger.
คุณนะตัวบักใหญ่เลยจ้ะ
Se på.
นอนเสือโคร่งนะคะ
Hei, hei.
Hei, hei.
เสือโคร่ง
Mm.
โอ้โหเสียงเสือ
Dette mamma.
เสียงคำอุดเสีย
Se, se.
ออกมาแล้วนั่นเห็นไหม
Oi, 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 hvor stor han var. Se. Samantha, se.
สมัน ตา
Kom, ikke ta på noe. Kom hit nå.
มาดูเสือนี่เร็วๆ
Kanin.
Se hvor stor, se store tiger. Hæ?
เสียนะ
Kan du tisse på henne?
เชิญรุ้งเป่าอีวี
Ja, men det kan være at han
โอ้โอ้โอ้ บรรยากาศในสวนเสือจ้านี่
Hei.
มาแล้วมาแล้วเดสตอมเฮาส์อีกระถาซันเด้อ
Ja.
บรรยากาศคุณอีกตัว หนึ่ง
Ja, det var litt mindre.
อีกตัวหนึ่งมาแล้วเสียนะเดี๋ยว
Er stor.
Se den
Kan du tisse på henne?
อือหือ
Jeg forstår ikke norsk. Og så den krokodillen.
<laughs> ตรงนี้ก็จะมี
Nei, kan ikke vi gå ned her?
บ่อจระเข้นะคะ มีหลายอย่างจ้ะคุณอันนั้นก็เสือ
Skal vi se, Samantha, ser du det?
Se hvor stor. Se der.
Ja.
Ser du?
Samantha, krokodille, ser du? Ser du hvor stor han var da?
ตัวนี้กำลังนอนสบายอยู่เลยนี่
Det var de katt. Mamma, se på det skiltet.
โอ้ย สิ
Hva står det? Ikke lov å ta bilder. No flash.
I can take picture but should not
Ikke ha på
flash
blits.
to make them
Red.
afraid. Ja, engine.
Det er ingen.
อันนี้ไก่งัวก็มี
Mamma, kom.
ยะแด่วัว
Mamma.
เสียงไก่ขัน
Se på det. Se.
Mamma.
ยะ โอ้ย
Ja, det er fint.
สวัสดีครับ Hei, hei.
พากันสวัสดีครับเสือพะนะ
Hei, hei. Se, hold nå. Hei, hei.
โอ้ยไม่รู้สิให้เบิงต้นมะเดื่อไทยมะเดื่อนะคะมะเดื่อสุก หน่วยอ่อนเก็บไปกินเมียง ไปกันต่อจ้ะ
Hei du, er du varm du?
Han sover.
ทำอะไรครับ
คุยกับเสือ
Han sover.
ข้างนี้เป็นวัว
De er våken.
Wow. Hei.
De er våken.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Hei.
Hei.
Bø. Bø.
Sleep I'm sleep
Bø, bø.
Og der også, se her.
โอ้ ย
Her går vi òg. Her var mange.
เสือมีแต่ตัวใหญ่ๆนั่น เห็นไหม
De er mye mer våken.
Se. Å, så. Der
โอ้ย
der kan du tisse på den. Ja!
ปั๊บปะทุนล่ะ
Se.
Men jeg tar
Hei, du.
สองตัวใหญ่เลยนั่น โอ้ย
Hei.
มาแล้ว
Hei.
โอ้ย Forsiktig Forsiktig
Hei, hei.
<laughs> เดี๋ยวมันฉี่ใส่นะ
Prøver å bite i gjerdet.
โอเค
Hei, hei. Du,
กลัวมันฉี่ใส่
det er en mann. Det er en mann. Ser du det er en guttetiger? Ser du det?
นอนอยู่พุ่นก็มีจ้ะโอ้
Holder to steiner under halen.
ย
Hei, du.
เสือโคร่งเสือโคร่ง
Sånn.
พ่อบอกว่าระวังมันเหี่ยวใส่พะนะ ถ้ามันหันก้นใส่นี่ต้องระวังเลยจ้ะเพราะว่ามันสิเหี่ยวออกมาใส่เฮาได้แต่คุณยกหางน่ะต้องระวัง
Ja, se den, du.
คุณตัวนี้เสือขาว
Hæ?
เสือโคร่งพูนทางในพุ่นจ้ะนี่
Se.
เห็นไหมล่ะ
Må du komme hit? Hallo?
โอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยอีกาหวานอาบน้ำจะอาบน้ำหนูอยากอาบน้ำหนูร้อน
Hallo? Ja, det er vann. Se mye vann. Hei, du.
Det der var veldig lite.
Ja.
Little one
Kan vi se på lite barn?
โอ้ย
Skal du spise hund?
Nei.
Kinn?
โอ้ยดูสินั่นน่ะมันแยกเขี้ยว แล้วนั่น
Kinn, kinn.
Samantha?
ว้าว
Pappa ser det. Det er den hvite
ดูสิ
Hei, du.
tigeren.
สมีลาจินไดมันยิ้มให้แล้วนั่น มันนอนลูกมันบิดขี้เกียจนั่นตัวใหญ่ มาก
Nei, men kom ut derfra. Jeg vil ikke. Nei.
ตัวใหญ่มาก
Kom. Nei. Nei, ja, men jeg vil ikke gå unna. I forhold til det var ikke helt på.
Står der med mamma.
เสือโคร่งขาวนะ อีกตัวหนึ่งนั่งอยู่ในกรงพูนจ้ะ พูนนะ
Nå
Hun der
vasker hun seg.
bæsjet oppi der.
Ja, nå vasket hun seg.
Ja, men nei, hun
เสือนะจ๊ะนอน ธรรมชาติของสัตว์ล่าเนื้อเนาะจ้ะโอ้ยโอ้ตกใจโอ้ my god <laughs> ตอนกลางเว้นเขาก็จะนอนเสียงคำรามพุ่น
Hei du, pisser du, bæsjer du? Se nå bæsjer hun.
โอ้ย
Bæsjer hun. Hæ?
นะมันขี้เด้นั่นนะ
Ki? Gå. Gå. Hæ?
<laughs> เสือขี้
Hei du. Hæ? Er ikke du flau? Hæ? Står der og bæsjer rett opp i trynet på oss? Kamarei, Kamarei. Hæ? Å, se nå. Se.
มาแล้วนั่น
Se. Se nå.
โอ้ย
Hei.
Nei. Å nei.
โอ้โอ สิ้นบ่ได้ ยายมอบาชามันเสีย
Nei.
Å, her er mot. Og se her, nei, her var ikke slutt.
ปะยุง
Bakao, bakao.
นกแก้ว
Kan du snakke? Hei.
โอ้โซสดอ่ะ
Hei du.
Mamma.
Ah, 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 ah.
Kan jeg komme? Jeg kommer opp. Hei!
โอ้ยโอ้ย
Hei du. Så fin du var. Hæ?
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Hei. Hei. Hei, hei. Hei, hei.
สองสาวชอบนกแก้วพูดได้นะคะจะเอ๋จะเอ๋ใหญ่เลย นกแก้วพูดได้พูดจะเอ๋จะเอ๋พอพวกเราเดินมาเขาพูดจะเอ๋ <laughs> นกแก้วสีขาวนะ นี่ เอ้ย
Ok, vi må helle den.
อยากให้คนมาเยอะๆเนาะเจ้าของสวนเสือเขาจะได้ <laughs> เจ้าของสวนเขาจะได้มีงบดูแลสวนเสือพวกเราจะได้ไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลๆนะ
Sett
คะ
Nei, nei, det er ikke for salg.
ไปจบทริปสวนเสือ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคุณแม่ขาคุณแม่ขาชาแนลค่ะ ไปแล้วกลับบ้านวันนี้